เย่เย่เย่
ครับ
โอเค
หมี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 ปลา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 ไก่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 กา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 ปลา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 มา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 ไม่มีแล้วหมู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 เฮ้ยลูก Not you not you not you หมู หมาปลาไม่เห็นพูดครับ
ตลาดดอกไม้ไหมดูเป็นแบบว่า ใช่ดูเป็นถูกแบบไว้น่ารักแบบได้เห็นดอกไม้ด้วย
อยู่ทีมพี่ซีทั้งคู่เลย
ใช่ หวยใช่แต่ไม่รู้ว่าเลขไหนนะ
ไม่เห็นพยายามซูมแล้วค่ะ
ไม่เห็น ฝากขอพี่ซีให้หน่อยนะคะ ใช่ฝากถามพี่ซีถูกต้องค่ะเดี๋ยวมาเอาคำตอบ
จะได้มีเงินติ่งต่อไป
ถูก
ตอนไปเดินซื้อดอกไม้ก็น่ารักดีเออแปลกใหม่ จริง เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่ศิลปินแฟนคลับซื้อดอกไม้
อันนี้อยู่ที่พี่นิวใช่ไหม
ใช่ อยู่ที่น้องนิว
พี่นิวยืมเงินไป60 บาท
ใช่จากทุกคนคนละ20 20เพื่อซื้อดอกไม้พี่ซีไง แต่ทุกคนเต็มใจ
แล้วก็มีไปเดินประคองตลาด แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ เลือกซื้อดอกไม้ไปฝากกับศิลปินให้ซีนุนิวด้วย เป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากเลยค่ะ
มองกล้องหลังนะครับ
ดีมากค่ะ
รู้สึกดีมากค่ะกิจกรรมคุ้มมากเลย ZesPRI ดูแลโชคดีดีมาก
ปีหน้าขออีกนะคะ
ฝากถึง ZESPRI นะคะ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนซีนุนิวแบบนี้มาหลาย ๆ ปีต่อเนื่องมา แล้วก็หวังว่าปีหน้าก็จะมีกิจกรรมดี ๆ กับซีนุนิวเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็ขอให้หนูได้ไปด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอให้ปีหน้ายังอยู่ด้วยกันอีกแบบนี้นะคะ
ค่ะ อยู่ด้วยกันนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกันค่ะเจอ
เจอ เจอเลย
家呢，今天很开心。
เจอกัน